สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ผมสมเกียรติเทียนทองครับบรรณาธิการข่าวต่างประเทศนะครับของเว็บไซต์ Eduzone นะครับแล้วก็ interscholarship dot com วันนี้มีแขกพิเศษครับ ปกติแล้วเรื่องของทุนการศึกษานั้น ถ้าไม่พิเศษจริงๆไม่ไม่ไม่มีการเชิญแขกพิเศษมานะครับ แล้วแขกพิเศษของเราก็คือคุณจอยรัญจนาทิติลักษณ์นะครับ เป็นผู้จัดการของ
York Saint John
York Saint John เป็นสาขาในเมืองไทย
York University อ่าเป็น Thailand Office ค่ะ
Thailand Office ก็คือมีออฟฟิศอยู่ที่เมืองไทยนะครับ
ค่ะ
York Saint John University อยู่ทางไหนของอังกฤษครับ
York Saint John อยู่ที่เมืองยอร์กนะคะ ยอร์กอยู่ห่างจากลอนดอนเนี่ยเราเดินทางโดยรถไฟน้อยกว่า สอง ชั่วโมงนะคะ
อืม
และถ้าเราเดินทางจากแมนเชสเตอร์นะคะถึงยอร์กโดยรถไฟเหมือนกันใช้เวลาน้อยกว่าน้อยกว่า หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ
อ่าครับ ถ้าใครจะไปดูฟุตบอลแมนเชสเตอร์ก็แป๊บเดียวนะฮะ น้อยกว่าหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำ
ได้ค่ะ ค่ะ
เรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับ วันนี้มีเรื่องของทุนเต็มจำนวนหรือว่า full scholarship จาก York Saint John นะครับ มาฝากผู้ชมทุกท่านกันนะครับ ก็คุณจอยช่วยแนะนำทุนนี้หน่อยครับว่าทำไม York Saint John ถึงให้ทุนเต็มจำนวนในครั้งนี้ แล้วก็คนที่สมัครขอทุนนี้ต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
York Saint John ให้ทุนเต็มจำนวนค่าเรียนแก่น้องๆที่มีความสนใจนะคะเราอยากให้น้องๆมีประสบการณ์ในการเรียนที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษ
ครับ
นะคะ คุณสมบัติของน้องๆนะคะก็มี จี พี เอ สองจุดแปด ขึ้นไป มีผลคะแนนภาษาอังกฤษ ไอ เอลส์ นะคะ หกจุดศูนย์
อืม
หรือว่า TOEFL ก็ในในคะแนนระดับเดียวกันค่ะ
สองจุดแปด นี่ถือว่าไม่เยอะเลย ปกติแล้วผมจะเห็นว่าทุนเต็มจำนวนนี้จะให้ สาม อัพขึ้นไป บางทีต้องเน้นเกียรตินิยมด้วยซ้ำไป
ใช่
ทำไมทาง York Saint John ค่อนข้างจะเปิดกว้างพอสมควรนะครับ
York Saint John อยากจะเปิดโอกาสให้กับน้องๆที่มีจริงๆแล้วเรื่องของ Academic เราก็สนใจนะคะ แต่ที่ความสำคัญก็คือเราอยากให้น้องๆมีคุณสมบัติ
ครับ
มี character ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
อืม
แล้วก็จะได้มาเป็น brand ambassador คนแรกของเมืองไทยให้กับ York Saint John
อืมครับ ประเด็นสำคัญ ก็คือ Brand Ambassador นะฮะ
ใช่ค่ะ
คล้ายๆกับว่าเป็น เป็นทูตเหมือนกันนะ
เป็นทูตค่ะใช่ค่ะ
เป็นทูตที่จะสื่อสารหรือว่าประชาสัมพันธ์มหาลัยอีกทีนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจสมัครนี่จะต้องสมัครยังไงครับ
ผู้ที่สนใจสมัครเนี่ย ถ้ามีคุณสมบัติคุณสมบัติครบถ้วนนะคะ จี พี เอ สองจุดแปด ขึ้นไป มีคะแนนผล ไอ เอลส์ คะแนนภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ให้ส่งใบสมัครมาได้ที่พี่จอยเลยนะคะ ที่ Thailand at york
อือฮึ
y o r k s j a c u k ค่ะ
ครับ ถ้าไม่ทันก็ดูในคอนเทนต์ของข่าวนี้นะครับ ก็จะมีลงอีเมลนี้ด้วยนะครับ ก็มีสกอร์ ไอ เอล หกจุดศูนย์ ซึ่งถ้าเป็น TOEFL ก็สามารถมาเทียบเคียงกันได้
ได้ค่ะ
อ่า ครับ ก็เป็นที่เข้าใจนะครับ แล้วก็ deadline การสมัครนี่เมื่อไหร่ครับ
deadline การสมัครคือวันที่ สิบ สาม มิถุนายนนี้ค่ะ เมื่อเราได้เมื่อเราได้ผู้สมัครครบถ้วนแล้ว พี่จอยจะคัดเลือกให้เหลือ ยี่สิบ คนนะคะภายในวันที่
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด จะมีการสัมภาษณ์จากรองผู้อำนวยการของ York Saint John University เอเชียนะคะ แล้วเราคัดเหลือ หก คนนะคะ พอเหลือ
อืม
หก คนเนี่ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน Director of Southeast Asia ของ York Saint John จะมาสัมภาษณ์โดยตรงแล้วเราก็
โอ้มาสัมภาษณ์โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ประกาศผลภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ
ครับ ก็สรุปว่ามีเวลาสองอาทิตย์สำหรับผู้ที่สนใจนะครับต้องรีบกันนิดหนึ่งนะครับในการส่งใบสมัครก็กระบวนการ คัดเลือกก็จะเข้มข้นหรือเปล่านั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้สนใจจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เรารับแค่คนเดียว
รับคนเดียว Brand Ambassador คนเดียว คนแรกของประเทศไทยค่ะ
คนเดียวนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสมัครได้ทั้งนั้น หรือว่าจะกึ่งกึ่งก็ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้เหมือนกันนะครับเพราะ ครับ ถ้ามีบุคลิกดี
<laughs> มีบุคลิกดี มีมนุษยมนุษยสัมพันธ์ดีใช่ค่ะ
มนุษยสัมพันธ์ดีนะครับสื่อสาร
สื่อสารดี
นะครับกล้าแสดงออก
ใช่เลยค่ะ นี่คือคุณสมบัติที่เรามองหาค่ะ
ครับ อืมครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่มีทุน Brand Ambassador ในครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็เอาละครับช่วงท้ายอยากให้พี่จอย เชิญชวนผู้ที่สนใจในการมาสมัครทุน Brand Ambassador ของ York Saint John อีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ถ้าน้องๆที่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่พี่จอยบอกเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือ จี พี เอ สองจุดแปด ขึ้นไป มีผลคะแนนภาษาอังกฤษแล้วนะคะ สนใจที่จะมาเป็น Brand Ambassador ให้กับ York Saint John University ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษปริญญาโท สาขาใดก็ได้ค่ะ ที่น้องอยากเรียน เราให้ทุนเต็มจำนวน ค่าเราเรียนทุนเต็มจำนวน ส่งใบสมัคร ส่งผลการเรียน หรือว่าผลคะแนนภาษาอังกฤษมาให้พี่จอยได้เลยค่ะ ที่ Thailand นะคะ at york y o r k s j a c u k ค่ะหมดเขตรับสมัครวันที่
อืม
สิบสาม นี้นะคะ
สิบสาม มิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับก็เร่งกันนิดหนึ่งนะครับเอาละครับน้องๆก็คงจะได้สาระความรู้แล้วก็เรื่องที่น่าสนใจโดยเฉพาะประเด็นของทุนเต็มจำนวนในครั้งนี้จากพี่จอยนะครับลัญชนาทิติรักษ์กันแล้วนะครับครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับในการสมัครในครั้งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ